วันนี้วาเลนไทน์นะครับก็จะมีเรื่องของอาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะฮะที่
ครับ
จะใช้จังหวะวาเลนไทน์แสดงออกถึงความรักกัน แต่ว่าการแสดงออกบางครั้งบางทีเนี่ยบางกิจกรรมเนี่ยก็ไม่เหมาะสมนะครับ
อืม
วันนี้ก็เลยมีมาตรการครับจากเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง พร้อมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะจัดเป็นหน่วยเฉพาะกิจออกไปตรวจตราฮะตามจุดเสี่ยงต่างๆ โดยเฉพาะที่ม่านรูดนะครับให้กำชับดูแลว่าอย่าให้บริการกับกลุ่มวัยรุ่นที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์นะฮะเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ซึ่งมัน
ครับ
เป็นการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเนี่ยนะฮะก็ถือเป็นครั้งแรกครับที่ทางกรมการปกครองจัดชุดปฏิบัติการพิเศษออกตรวจโรงแรมทั่วกรุงเทพมหานครตรวจทั้งกลางวันแล้วก็ตรวจทั้งกลางคืนครับแล้วนอกจากตามโรงแรมม่านรูดแล้วจะไปตรวจตามจุดเสี่ยงต่างๆ คุณพิริยะ ฉันทดิรกผู้อำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการของกรมการปกครองก็บอกว่าการลงพื้นที่ในวันนี้ฮะเนื่องจากวันวาเลนไทน์จะเป็นเทศกาลที่มีสถิติการเข้าใช้บริการห้องพักโรงแรมจำนวนมาก
อืม
วันนี้ก็เลยไปสุ่มตรวจครับตามโรงแรมที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดสุ่มเสี่ยงที่ปล่อยให้กลุ่มวัยรุ่นครับเข้ามาใช้บริการ รวมไปถึงนอกจากเรื่องของการป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแล้วก็ยังจะดูความเรียบร้อยทั่วกรุงเทพด้วยฝากกำชับบรรดาผู้ประกอบการครับให้เข้มงวดเรื่องผู้ใช้บริการถ้าสมมุติว่าเป็นวัยรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีหรืออาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะกลุ่มบรรดามิจฉาชีพที่อาจจะล่อลวงอย่างเช่นมิจฉาชีพล่อลวงผู้หญิง
เนี่ยนะครับ
มากระทำไม่ดีไม่ร้าย
ทางกรมการปกครองโดยท่านร้อย
ฮะ
ในเทศกาลวาเลนไทน์ก็ให้ตรวจ
ตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสภัฒน์ท่านอธิบดีกรมการปกครองเนี่ย
ดูหน่อยนะฮะว่าพฤติกรรมของคนที่มาใช้บริการเนี่ย
ท่านก็ได้มอบนโยบายในเรื่องของการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในส่วนของเรื่องของโรงแรมนะครับ
มันน่าสงสัยไหม แล้วก็คนที่มาด้วยเนี่ยมีลักษณะอย่างไง
ซึ่งในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยทางกรมการปกครองเราซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลอยู่
สามารถที่จะมีสติสัม
เราก็จะออกไปตรวจสอบดูในเรื่องของความสุ่มเสี่ยงของสถานที่ต่างๆ
ขอมาสติสัมปชัญญะครบหรือเปล่า นะครับก็เป็นการป้องกันเหตุเอาไว้ก่อนฮะ
ตลอดจนถึงเรื่องในเรื่องของพฤติกรรมของผู้ที่จะเอ่อเข้ามาใช้หรือว่าผู้ให้
ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับ
เนี่ยนะครับทางกรมการปกครองโดยท่านร้อยตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสภัฒน์ท่านอธิบดีกรมการปกครองเนี่ยท่านก็ได้มอบนโยบายในเรื่องของการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในส่วนของเรื่องของโรงแรมนะครับซึ่งในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยทางกรมการปกครองเราซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลอยู่ เราก็จะออกไปตรวจสอบดูในเรื่องของความสุ่มเสี่ยงของสถานที่ต่างๆ ตลอดจนถึงเรื่องในเรื่องของพฤติกรรมของผู้ที่จะเอ่อเข้ามาใช้หรือว่าผู้ให้บริการในเรื่องของโรงแรมเนี่ยนะครับวันนี้เราก็แบ่งสายตรวจออกเป็นสี่สายด้วยกัน โดยที่จะออกไปตรวจในเขตกรุงเทพมหานครทั้งกรุงเทพมหานครนะครับ โดยมีเป้าหมายก็คือว่าเราจะเข้าไปดูในเรื่องของความเรียบร้อยของสถานที่ต่างๆ ในเรื่องของการให้บริการต่างๆ ว่ามีความปลอดภัยอย่างไรในการที่จะดูในเรื่องของผู้มาใช้บริการ นอกจากนี้เราก็จะต้องตัดวงจรกลุ่มเสี่ยงในเรื่องของกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับที่จะทำให้เกิดการเข้าไปใช้บริการหรือการเข้าไปมั่วสุม
ครับผู้สื่อข่าวตามไปนะครับไปที่ซอยงามดูพลีในวันนี้ที่ตรวจตราดูก็ยังไม่เจอสิ่งผิดปกตินะฮะก็ทางเจ้าที่ไปขอดูสมุดบันทึกนะฮะว่าแขกที่มาใช้บริการเนี่ยเป็นใครยังไง
ครับ อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุตินะฮะว่าตรวจแล้วเจอว่าไม่ทำตามกฎหมายปล่อยปละละเลยให้มีกลุ่มเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาใช้บริการ
ครับ
หรือว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนี่ยผู้ประกอบการมีโทษด้วยนะฮะ
อืมครับ